สวัสดีค่ะ วันนี้ VERYWIGS นะคะ จะมารีวิววิกผมแท้ 100% นะคะ ซึ่งวันนี้ทรงที่แม่ค้าจะมารีวิวก็คือผมทรงซอยนะคะ ก็ไม่ได้สั้นมากนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูว่าใส่มาแล้วเป็นยังไงนะคะ ตัวพื้นงานก็คือทอโมโนเต็มบริเวณด้านหน้านะคะ ตามแบบนี้เลย แล้วก็จะมีงานทอ SILK บริเวณขวัญตรงนี้นะคะ จะเป็นงานทอ SILK ตัวนี้มาพร้อมกับแผ่น PU สามารถติดเทปกาวหรือว่ากาวน้ำได้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะ อันดับแรกเลยสาวๆที่ผมยาวนะคะ ก็เก็บผมไว้ในเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสาวที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยหรือว่าเพิ่งบวชเสร็จไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตก็ได้ค่ะ อันดับที่2นะคะ ก็ปรับตัวปรับระดับตรงท้ายทอยวิกให้เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการปรับตัวปรับระดับของวิกผมนะคะ ค่ะก็เอาตะขอนะคะ เกี่ยวตามช่องได้เลยนะคะ ให้พอดีกับศีรษะของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ละข้างจะคล้องไม่ใช่ช่องเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ขนาดศีรษะไม่เท่ากันนะคะ นี่แม่คะก็คล้องช่องที่3ละกัน นี่ค่ะ จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ปรับระดับให้พอดีกับศีรษะของเรานะคะ จากนั้นก็สวมลงไปได้เลยค่ะ จัดแต่ง position อะไรให้เสร็จนะคะ แล้วก็ค่อยมาจัดแต่งทรงวิกก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็พอใส่เสร็จนะคะ ก็จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะคะ ก็จะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วิกจะไม่เบี้ยวนะคะ จากนั้นก็หวีจัดแต่งทรงผมได้เลยค่ะ หวีที่แม่ค้าใช้จะเป็นหวีสับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ ก็จะไม่มีปุ่มเวลาหวีก็คือจะไม่ไปติดตัวโพรงตะข่ายข้างในวิกนะคะ ก็หวีง่ายจะช่วยถนอมเส้นผมด้วยค่ะ ค่ะก็หลังจากหวีจัดแต่งทรงผมแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถไปจัดแต่งทรงเพิ่มเติมได้นะคะ จะไปดัดจะไปย้อมจะไปไดอะไรเงี้ยคือได้หมดเลย เอาเข้าร้านซาลอนได้เลยนะคะ สามารถหนีบได้ย้อมผมได้ทนความร้อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบนิดนึงให้ดูก็ได้นะคะคือแม่ค้าเปิดแล้วนะคะ ตัวที่หนีบผมก็คือหนีบไปแล้วไม่ละลายนะคะเพราะเป็นผมแท้ 100% หนีบได้ดัดได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าลองหนีบให้งุมให้ดูนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ลูกค้าที่อยากจะจัดแต่งทรงผมเองก็ไม่อยากใดก็ใช้วิธีการหนีบก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจทรงนี้นะคะ หรือว่าสนใจรายละเอียดต่างๆ ก็ติดต่อมาที่ VERYWIGS ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ